เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่าสวัสดีปีใหม่นะครับพ.ศ. 2568 เป็นยังไงกันบ้างครับหลายคนหลายท่านไปเที่ยว กลับมา ก็ขอให้มีแรงกายแรงใจนะครับไปชาร์จแบตกลับมาแล้วทำงานให้อย่างเต็มที่ ทำให้เต็มที่นะครับผลจะออกมาเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าการทำเต็มที่ในงานทำเต็มที่เราถือว่าเราได้เรียนรู้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าครูโด่งก็ทำงานสาย โรงงานอุตสาหกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องแม่พิมพ์ มา 23 ปีครูโด่งก็ใช้เทคนิคนี้นะครับแล้วก็เรียนรู้มาโดยตลอดเช่นเดียวกันนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่ขายแรงงาน คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทเหรียญนี้พศนี้นะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้พศนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่คนพูดถึงน้อยที่สุด เท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับแล้วก็ ถามว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญไหมเหรียญนี้พศนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับครูโด่งอยากจะมาย้ำเตือนสำหรับคนที่มีเหรียญนี้พศนี้ อยู่ในกระปุกออมสินแต่ไม่เกี่ยวกับคนที่เป็นพ่อค้านะครับเพราะคนที่เป็นพ่อค้าเขาซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สุจริตเนาะก็อยากให้ทำความเข้าใจแต่คนที่เป็น เขาเรียกว่านักสะสมโดยทั่วไปเหรียญนี้พศนี้ คนมองข้ามนะครับและพูดถึงน้อยที่สุดแต่มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วเดี๋ยวลองเข้ามาดู เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้ครับเป็นเหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช 2540 เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2540 นะครับจำนวนการผลิตนะครับ 939,310,600 เหรียญ9 ล้านนะครับเกือบ10 ล้าน เป็นตัวติดผลิตน้อยลำดับ10เหรียญนี้คนก็พูดถึงค่อนข้างน้อยและคนก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญเพราะว่า เป็นเหรียญตัวติดลำดับ10ผลิตมา9 ล้านเกือบ10 ล้านน่ะ เนี่ยครับผมแต่ปัจจุบันนะครับเอาเรื่องราคาไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรื่องราคาที่มีการซื้อขายกันปัจจุบันก็อยู่ที่15 บาทถึง20 บาท นี่ครับผม ครูโด่งก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องถ้ามีเหรียญ ปี 2540 อยู่ในกระปุกออมสินหรือว่าเจอในระบบหมุนเวียนถามว่ามีโอกาสเจอในระบบหมุนเวียนไหมมีแต่น้อย จำนวนการผลิต10 ล้านเหรียญนะครับมีแต่น้อยก็เนื่องจากว่าเป็นปีลึกด้วยอันดับหนึ่งนะครับเป็นปีลึกแล้วก็ช่วงที่มีการเปลี่ยนถ่ายราชการก็เปลี่ยนรุ่นเหรียญนะครับก็มีการนำเหรียญเก่าๆไปหลอมเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็อยู่ในกระปุกออมสินของนักสะสมบ้างอะไรบ้าง ในระบบหมุนเวียน ก็แทบจะไม่เห็นแล้วเนาะแต่เกิดใครเจอก็โหก็โคตรฟุกเหมือนกันครับปี 2540 ครูโด่งแนะนำอยากให้เก็บเอาไว้โดยเฉพาะเก็บเหรียญ ธนบัตร ที่เจอนะครับ วันหน้าเกิดมีราคาเกินหน้าเหรียญก็ถือว่าฟุกแต่ว่าถ้าเกิดไม่เกินหน้าเหรียญก็ถือว่าเป็นการเก็บออมเก็บสะสมอย่างครูโด่งนะครับช่วงที่ มีโรคระบาด ครูโด่งก็แลกเหรียญกษาปณ์เอาไว้นะครับเกือบ 45,000 ไม่ใช่ 50,000 ดิเกือบ 60,000 บาทอ่ะ 6,000 เหรียญน่ะตอนนั้นครูโด่งก็เคยทำคลิปนะครับเก็บเหรียญกษาปณ์เอาไว้เกือบ 60,000 บาท 6,000 เหรียญ ถามว่าตอนนี้พอเจอโรคระบาดไปก็ โชคดีมันทำให้เราไม่เป็นหนี้เป็นสินนะครับเพราะว่าเรามียังพอมีเงินมาหมุนเวียน อยู่นะครับก็อยากบอกว่าการเก็บสะสมการออม ของพวกนี้มีแต่ประโยชน์นะครับครูโด่งยังมองไม่เห็นโทษเลย เนี่ยเก็บเหรียญเนี่ย10 บาทก็คือ10 บาทไม่ใช่เก็บเหรียญวันนี้10 บาท พรุ่งนี้จะลดเหลือ8 บาท 7 บาทไม่ใช่ เก็บ10 บาทวันนี้ของหายาก ของไม่มีจะกลายเป็นของหายากและของหายากจะกลายเป็นของโบราณ นานวันเข้าเป็นของโบราณราคาก็จะยิ่งสูงนี่คือข้อมูลดีๆของครูโด่งที่อยากจะนำมาพูดมาคุยมาบอกมากล่าวนะครับในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลัก สำหรับเรื่องการซื้อขายก็ อยู่ที่ความพึงพอใจเนาะความชอบของเราเนาะเช่นเหรียญ error coin อะไรพวกนี้ครูโด่งชอบเก็บคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีขอบคุณครับขอให้มีความสุขกับการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.